สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน พบกับมิสเพ็ญศรีในวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของไตรยางศ์ซึ่งเด็กๆเคยเรียนผ่านมาแล้ว มิสเพ็ญศรีจะมาทบทวนให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ไตรยางศ์คือการนำพยัญชนะไทยทั้ง สี่สิบสี่ ตัว แบ่งออกเป็นสามหมู่ ซึ่งเรียกว่าอักษรสามหมู่ ที่เด็กๆเคยเรียนผ่านมาแล้ว วันนี้คุณครูมีวิธีการจำแบบง่ายๆ ของคำว่าไตรยางศ์มาฝากนะคะ ไตร ไม้มลายตอรอไตร หมายถึงสาม ยาง ยออางอสอการันยาง หมายถึงส่วนหรือหมู่ ถ้าเรานำสองคำมารวมกันเป็นสามหมู่ เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียวสำหรับคำว่าไตรยางศ์คืออักษรสามหมู่นั่นเองค่ะ หรืออักษรสามหมู่ จะประกอบด้วย หนึ่ง อักษรสูง สอง อักษรกลาง และ สาม อักษรต่ำ เด็กๆทุกคนคงจำได้นะคะ เพราะเราเคยเรียนผ่านกันมาแล้ว คำว่าไตรยางศ์หรืออักษรสามหมู่ ประกอบไปด้วย หนึ่ง อักษรสูง สอง อักษรกลาง และ สาม อักษรต่ำค่ะเรามารู้จักกับอักษรหมู่ที่หนึ่งกันนะคะ เด็กๆหลายคนคงจำกันได้ คือกลุ่มของอักษรสูง อักษรสูงมีด้วยกัน สิบเอ็ด ตัว คงจำกันได้ดี ถ้าลืม วันนี้คุณครูมีวิธีการท่องแบบง่ายๆมาฝากนักเรียนนะคะ ไข่ ขวด ชิง ถุง ฐาน ผึ้ง ฝา สาร ฤาษี เสือ หีบ เด็กๆลองนำวิธีการท่องแบบนี้ ไปท่องกันดูนะคะ แล้วเด็กๆจะจำอักษรสูงได้ทั้ง สิบเอ็ด ตัวค่ะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ ให้เด็กๆอ่านคำ กลุ่มคำ และสังเกตพยัญชนะต้น คำที่หนึ่งคำว่า สามขา คำที่สองคำว่า ผิดถูก เด็กๆลองสังเกตดูนะคะว่า ทั้งสองคำนี้ มีพยัญชนะต้นอยู่ใน กลุ่มของอักษรหมู่ใด มีหลายคนจำได้ เดี๋ยวเรามา ตอบไปพร้อมๆกันนะคะ คำว่าสามขา สอเสือ อยู่ในกลุ่มอักษรสูง ขอไข่อยู่ในกลุ่มอักษรสูง คำว่าผิดถูก ผอผึ้งอยู่ในกลุ่ม อักษรสูง และ ถอถุง อยู่ในกลุ่ม อักษรสูงค่ะ คำว่าสามขา และคำว่าผิดถูก มีพยัญชนะต้นอยู่ในกลุ่ม อักษรสูงทั้งสองคำค่ะ เด็กๆเก่งมากนะคะที่ตอบคุณครูได้ถูกต้อง เก่งมากค่ะ ลำดับต่อไป เป็นอักษรหมู่ที่ สองค่ะ มีหลายคนรู้จัก ลองตอบคุณครูสิคะ ใช่แล้วค่ะ คือกลุ่มของอักษรกลาง อักษรกลางมีด้วยกันเก้าตัว คุณครูเชื่อนะคะว่าเด็กๆจดจำได้อย่างแม่นยำ แต่ถ้าลืม เรามาฝึกท่องกันใหม่ค่ะ ไก่ จิก เด็ก ตาย บน ปาก โอ่ง แถมค่ะ ดอชฎาและตอประตักค่ะ อย่าลืมนะคะ กลุ่มอักษรกลางมีด้วยกันเก้าตัวค่ะ แน่จำได้แล้วละสิ เก่งมากค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ให้เด็กๆอ่านคำ กลุ่มคำ และสังเกตพยัญชนะต้น คำที่หนึ่ง คำว่า อาการ คำที่สอง คำว่า ตกใจ เด็กๆลองสังเกตดูนะคะว่าพยัญชนะต้นของสองคำนี้ อยู่ในกลุ่มของอักษรกลุ่มใด อันแน่ มีหลายคนจำได้ เดี๋ยวเรามาตอบไปพร้อมๆกันนะคะ คำที่หนึ่ง คำว่า อาการ ออ่าง อยู่ในกลุ่มอักษรกลาง กอไก่ อยู่ในกลุ่มอักษรกลาง คำว่า ตกใจ ตอเต่า อยู่ในกลุ่มอักษรกลาง จอจาน อยู่ในกลุ่มอักษรกลาง คำทั้งสองคำนี้ มีพยัญชนะต้นอยู่ในกลุ่มอักษรกลาง เด็กๆจำให้แม่นนะคะ จะได้เป็นคนเก่งค่ะ และลำดับสุดท้าย เป็นกลุ่มของอักษรหมู่ที่สาม คืออักษรต่ำ อักษรต่ำมีด้วยกัน ยี่สิบสี่ ตัว เด็กๆหลายคนจำได้ และมีบางคนจำได้บ้าง จำไม่ได้บ้าง แต่วันนี้คุณครูมีเพลงมาฝาก เพื่อเด็กๆจะได้นำไปฝึกร้อง และจะได้จำอักษรต่ำได้ ถ้าพร้อมแล้ว เด็กๆลองฟังกันนะคะ ควายคนระฆังช้างโซ่ เชอมนโท เท่าทหาร ธงไฟสำเภายักษ์พาน นกฮูกหญิง ลิงเนนหนู ม้าเรือจุลางูแหวน จำให้แม่น มันทวนดู ยี่สิบสี่ คำควรรู้ อักษรต่ำ จำจงดี เห็นไหมคะ เป็นเพลงง่ายๆที่เด็กๆสามารถร้องได้ เดี๋ยวเด็กๆมาร้องไปพร้อมกับคุณครูอีกหนึ่งรอบนะคะ ไปค่ะ ควายคนระฆังช้างโซ่ เชอมนโท เท่าทหาร ธงไฟสำเภายักษ์พาน นกฮูกหญิง ลิงเนนหนู ม้าเรือจุลางูแหวน จำให้แม่น มันทวนดู ยี่สิบสี่ คำควรรู้ อักษรต่ำ จำจงดี เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย เด็กๆลองไปฝึกร้องกันนะคะ จะได้จำอักษรต่ำได้ทั้ง ยี่สิบสี่ ตัวค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ให้เด็กๆอ่านคำ กลุ่มคำ และสังเกตพยัญชนะต้น คำที่หนึ่ง คำว่า ธงชาติ คำที่สอง คำว่า มดงาน ให้เด็กๆสังเกตพยัญชนะต้นของสองคำนี้ ว่าอยู่ในกลุ่มของอักษรกลุ่มใด เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ คำที่หนึ่ง คำว่า ธงชาติ ทอธง อยู่ในกลุ่มอักษรต่ำ ชอช้าง อยู่ในกลุ่มอักษรต่ำ คำว่า มดงาน มอม้า อยู่ในกลุ่มอักษรต่ำ งองู อยู่ในกลุ่มอักษรต่ำ ทั้งสองคำนี้มีพยัญชนะต้นอยู่ในกลุ่มอักษรต่ำค่ะ เด็กๆคงจำกันได้นะคะ ว่ากลุ่มอักษรต่ำมีทั้งหมดกี่ตัว ถ้าเด็กๆร้องเพลงได้ เด็กๆก็จะตอบได้เช่นกันค่ะสำหรับวันนี้ คุณครูหวังว่าเด็กๆคงเข้าใจเรื่องของไตรยางศ์มากขึ้น หมั่นทบทวนบ่อยๆนะคะ สำหรับเด็กๆที่มีหนังสือภาษาพาที เด็กๆศึกษาเพิ่มเติมได้ที่หน้า สิบถึงสิบเอ็ด ค่ะ อย่าลืมนะคะ ทำแบบฝึกหัดให้คุณครูด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย